Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
ผมงอนคน เออดีเจวายครับดีเจวายลงคลิปปะเนี่ยลงคลิปลงคลิปปะ
The wind is at my command! I will finish what I start.
ฝั่งเขานาคอสอ่ะ
Coming!
ไหนลงคลิปเลยเขาบอกเหรอเขาทำคลิปเหรอเขาไม่ได้ไลฟ์สดมีอันนี้อยู่มีเป็น
These chains
เอฟ ซีเขาอยู่
cannot keep me down.
ไลฟ์สิอันนี้เขาบอกแม่นซะด้วยเว้ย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 
First blood.
แอตายแล้ว
An ally has been defeated.
ไอ้โดนพี่ตาย
An enemy has been defeated.
กูดกูดลง YouTube เหรอเดี๋ยวตามตามเลยนะฮะตามเลยนะจะได้
An ally has been defeated.
โปรโมทเพจ ข้างหลังข้างหลังบาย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 
Those who are high do not hear the cries of the abandoned.
บายยังไม่เปิดอันติไม่ต้อง กลัวไม่ต้องเปิดไม่มีอันติไม่ต้องกลัวเรามีอันติกลัวไหมกลัวไหมกลัวทำไมกลัวทำไมกลัวทำไม
An enemy has been defeated.
จุบจุบจุบเดี๋ยวช่วยตีแตกอีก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 เนี่ยทำไมบาย
An enemy has been defeated.
บอกแล้วมีอันติจะไปกลัวแต่ตอนนี้น่าจะกลัวได้แล้วน่าจะ
No mountain
กลัวได้แล้ว
too high.
An ally has been defeated.
น่าจะกลัวได้แล้ว อิชอิชอิชช้าจังดีจีวายดีจีวายจริงป่ะวะเนี่ย
Double kill.
<laughs> โอ้มันโอ้มันปลามันปลาหลายดอกเลยว่ะ
I will finish
เอ้ยปลาหลายดอกมันปลาหลายดอกไม่ตายหรอกเว้ย
what I start.
An ally has been defeated.
บายพิษอีกแล
Enemy double kill.
้ ว พิษอีกแล้ว
My wings grant my people and I hope.
เนี่ยดีจวายดี จะดีจ วายแบกด้วย แบกแบกด้วยนะเพราะรูปหล่อปับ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 นกบินชกเช็คชกเช็ค
You have defeated an enemy.
เอ้ยสอนเดี๋ยวสอนดีเจวายหน่อยสอนดีเจวายหน่อยเฮ้ยเกือบตายเย่เย่เย่เกือบตาย
Attack the enemy. Omen.
Those who are high above do not hear the cries of the abandoned.
อ้าว โอ้ไม่มาอีกเรา
Retreat! Omen. H P is
An enemy has
ไบกำลัง
low.
been defeated.
มาอย่าเพิ่งบวกรอไบก่อน
You have defeated an enemy.
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
The wind is at my command!
ไบมาแล้ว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 ไบ
No
ไบมาแล้วไบไบไบมาแล้วไบมาแล้ว
Keep an eye on Slims.
An enemy has been defeated.
ไบมาแล้วไบมาแล้ว แตกฮะแตกฮะแตกฮะไบไบอ่าไบโดนพิษตายอ่า
Double kill. An enemy has been defeated.
ป้อมมะป้อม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 
These
Shut down.
ป้อม
cannot keep me down.
เดี๋ยวไว้เป็นเอ้ยเอ้ยดีจะวายอ้า
The wind is at my command!
อ้า อ้าไปแล้วอ้าอ้าอ้าซ้อนก่อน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 มาดีจะวายอ้ายโดนไหมโอ้ไม่โดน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 
Ultimate.
Retreat!
ไม่โดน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 โอ้กูโดนตายตายแทนตายแทน <laughs> ขอโทษ
An ally has been defeated.
ตายคู่เลยป่าแม่ไม่โดน
An ally has been defeated.
We can turn this around.
เอ้ยอาหาซะแล้วนี่เฮ้ยผมลืมตั้งว่าแล้วทำไมปลาใครไม่โดนโดเอ้ย
Bedalin Kosunyan Kosil.
Retreat!
มาแล้วใบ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 นั่นแหละสวยใบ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 
Shut down.
I will finish
ลุยมาลุยมาใบ
I started.
ลุยมาลุยมาพิษมาแล้วใบใบระวังพิษตายพิษตายนะฮะพิษตายตายพิษตายพิษตาย
Your tower has been destroyed.
เหี้ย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 ไม่โดน
Enemy ultimate.
เหี้ย
Wind is at my command!
อึ๊บโอ้โหนิดเดียว
My wings grant my people and I hope.
มีบินไหมอ่ะ
Ultimate is ready.
The wind cometh!
ช่องเลยนะ
Pay attention to Slayer Lane.
อ่า เดี๋ยวก๊อปไปดู
Those who are high above do not hear the cry.
โอ้ยดึง สวยสองคู่
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
These chains
กว่าจะ คลิปได้ทิกตัว
Double kill.
cannot keep me down.
อ่ามาเด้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 แตกแตกแตก
The wind.
บอก เลยจับ carry ตัวนี้
Your team has destroyed a tower.
ป้อมไม่มี
Attack Abyssal Dragon!
ไม่มีที่ไม่ได้
Come and hide in the brush with me.
ไม่รู้อะเอานี่ก่อน
My health is low.
วู้ว้าวแล้ว ได้กลางด้วย
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on the tower.
No mountains are too high to climb.
โอ้ มามาทั้ง บนเลยป่ะเนี่ยบาย
Retreat!
บาย
Come it!
บินดิบินนะบินนะบิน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 โอ้กู แตก
Enemy double kill.
Retreat!
Enemy.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่น แหละ
An enemy has been defeated.
ยาวฮะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลังสวยโอ้ยสวยสวยสวยจัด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 ตายสองตายสองแต่ได้มาสามนะคุ้ม
Double kill.
Those who are high above
คุ้มวะนี่ มันจะคุ้ม
Retreat!
do not hear
วะนี่
Keep an eye on
the cries of the oppressed.
Varus.
ดีเจวาเขาไม่มีจุดใช่ไหมตัวจริงต้องยศเยอะแล้วแรงสูงแล้ว
Ultimate.
These chains cannot keep me down.
แก๊สครับแก๊สแก๊สมาเล่นบนเดียวเอาป้อมบนเดียวจะจะฆ่าดีเจวายเราไม่ได้เราจะไม่ได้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 
You have defeated an enemy.
เอ้ยเออก็ตอนอยู่หนู
Onslaught.
เจ้าเจ้าไปหาผมเป็น carry ที่ชอบเล่นชอบตีป้อมนะ ฮะ
Your team has destroyed a tower.
คนไม่เอาเอาป้อม
My wings grant my people and I hope.
Pursue the enemy.
คนไม่เอาผมเอาป้อมฮะ
Maganda.
ผมไม่เอาผมเอาป้อมมีป้อมหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ผมจะเอาป้อมโอ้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 วิ่งไปแล้วฮะวิ่งไปแล้วฮะดูดแม่งฮะดูดแม่งไปเลยฮะดูดแม่งไปเลยฮะอ้าฮ่าฮ่า
Retreat!
Has been defeated.
อ้าตึ๊ก
Command!
ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
An enemy has been defeated.
วิ่งวนเหรอวิ่งวนเหรอวิ่งอ้อมโลกวิ่งอ้อมโลกไปเด้ วิ่งอ้อมโลกไปเด้วิ่งอ้อมโลกไปเด้
I will finish what I started.
ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อตืดตืด
Your team has destroyed a tower.
เกิดจังวะมันเกิดจังวะมันเกิดจังวะ ป้อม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 อ้าวโอ้โหไม่โดน ไปดีกว่า ไปเอาบนดีกว่า ไปเอาบนดีกว่า
Bloodbath!
No mountains are too high to climb.
ปับปับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปับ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 โอ้โห ไม่เอาก็ได้ คลิปรอบสองคลิปรอบสอง อ้าวมันไปแล้ว มันไม่การคลิปรอบสองว่ะ
Your team has destroyed a tower.
อ่า
Keep me down.
อ่าแม่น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 ครับแม่นแม่นแม่นโดนละโดนละไอโดน โดน
Enemy has been defeated.
โดนไปดีหนึ่งดอกดอกดอก
Been defeated.
เอา พี เจ วาย เครื่องตก เครื่องตกนะพระรามเจ็ด เอือกอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
Your team has destroyed a tower.
ปัก แม่นแม่นไหมแม่นไหมอีหนู
Ultimate.
easy ว่ะรอบนี้
Your team has destroyed a tower.
อย่าอย่าอย่า <laughs> อย่าอย่าจบไวนะวันเนี้ย
My
สาม ทางไหมไม่
Onslaught.
wings grant my people and I
สามทางก็จบได้จบไม่รอลีลาเราอะ
hope.
Your team has destroyed a tower.
ไม่รอ ลีลา ใครจับเฟลลี่ก็ได้นะเป็นไงเฟลลี่จับเฟลลี่
Victory!
เจ๋งป่ะ <laughs> เป็นไงเป็นไง ช่อง YouTube เหรอ ช่อง YouTube ใช่ไหม ก๊อปเลย ก๊อปเลยเลย ก๊อปเลย ก็เตรียมกดดูเลย